ฮัลโหลทุกคนวันนี้นะคะเพนกวินก็มาพร้อมกับเซต Masterpiece ของ TAEVIKA อีกแล้วนะคะ เซตนี้เพนกวินบอกเลยว่าต้อง number one เท่านั้นสำหรับปีนี้นะคะ ใครที่กำลังมองหาพลอย amethyst นะคะ สีชั้นสูงนะ เป็นสีแบบผู้ดีสีเข้มบราซิลนะคะ ต้องมอบให้กับคอลเลกชันนี้เลยนะคะ แล้วก็เป็นเจียแบบ concave สวยงามมากๆ สิ่งที่แปลกที่สุดนะคะก็คืออีกหนึ่งตัวที่เข้ามาใหม่นะคะ แล้วก็แม่ๆหลายๆท่านนะคะ พร้อมที่จะจับจองนะคะ ก็คือน้อง rose quartz นะคะ ดอกไม้แกะสลักที่เพนกวินสวมใส่อยู่นะคะ มาเพียงไม่กี่เม็ดเท่านั้นเป็นงาน rare item ของ TAEVIKA เลยนะ เซตนี้เพนกวิน recommend ให้สะสมเลยค่ะ เพราะว่าจะเป็นเซตหนึ่งเลยที่จะไม่มีใครใส่ซ้ำกับเราแน่นอนค่ะ ขอบคุณแม่ๆทุกท่านนะคะ ใครได้เซตนี้ไปบอกเลยว่าปังที่สุดในปีนี้ค่ะ